มาดูโจทย์ในบทที่ 3 เรื่องตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องกันต่อนะคะอันนี้เป็นข้อที่ 5 นะคะ บอกว่าในเครื่องบิน Airbus นะคะ A380 ได้มีการเก็บข้อมูลนะคะในช่วงของการระบาดของโควิด -19 นี้นะคะ โดยผู้โดยสารทุกคนที่ใช้เครื่องบินเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎการบินอยู่แล้ว คือต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางนะคะ แต่ว่าเมื่อในการเดินทางเนี่ยถ้าเรามาตรวจพบที่หลังว่ามีผู้ติดเชื้อนะคะ มีผู้ติดเชื้อเดินทางมาด้วย พบว่ามีผู้ติดเชื้อเดินทางมาด้วยนะคะ พอถึงประเทศปลายทางแล้วนะคะ เราก็มาทราบที่หลังนะคะ เพราะปกติเขาก็จะให้ทำการตรวจก่อนขึ้นเครื่องอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะตอนที่ตรวจเนี่ยไม่พบนะคะ แล้วก็มาตรวจพบตอนที่ถึงประเทศปลายทางแล้วนะคะ ให้ x เป็นตัวแปรสุ่มที่แทนจำนวนผู้ติดเชื้อจากการเดินทางในเครื่องบินเดียวกันนะคะ เดียวกันกับเครื่องบินที่เราได้มาตรวจพบที่หลังนะคะ ว่ามีผู้ติดเชื้อมาแล้ว เมื่ออยู่ใน state quarantine นะคะ และพบว่ามีค่าเฉลี่ย 3 คนนะคะ x ตัวนี้มีค่าเฉลี่ย 3 คน x คือจำนวนผู้ติดเชื้อใน state quarantine นะคะ มีค่าเฉลี่ยเป็น 3 บอกว่าถ้าทำการตรวจเครื่องบินขนาด Airbus นะคะ 3801 ลำนะคะ ให้ตอบคำถามต่อไปนี้นะ เมื่อเป็นแบบนี้เสร็จเราอ่านแล้วตัวนี้มันเป็นตัวแปรแบบไหนนะคะ ก่อนอื่น x มันเป็นจำนวนใช่ไหมคะ เมื่อเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อแสดงว่ามันก็เป็นค่าได้ตั้งแต่ x เป็นอะไรคะ ข้อหนึ่งถามว่า x เป็นอะไรได้บ้าง x ก็คือเป็นตั้งแต่ไม่มีเลยนะคะ คนที่เดินทางมากับโดยสารที่เราตรวจพบภายหลังว่ามีผู้ติดเชื้อเดินทางมาด้วยเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีใครติดเชื้อเลยเพราะว่าใส่หน้ากากกันอย่างดี หรือมีติดเชื้อ1คน หรือมีติดเชื้อ2คน แต่ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าจำนวนผู้โดยสารแต่ละเครื่องเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่รู้แต่ว่าขนาดของเครื่องนะคะ เป็นเครื่องบิน Airbus Air 380 แบบนี้นะคะเราก็ไม่ทราบว่าเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น x เราก็จะมีค่า 0 1 2 ไปเรื่อยๆ ต่อไปบอกว่าให้เขียนฟังก์ชันแจกแจงความน่าจะเป็นของ x เราก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่า x ของเราตัวเนี้ยมันมีการแจกแจงแบบไหน x ตัวนี้นะคะเขามีการบอกขอบเขตมาว่าเขาศึกษาในเครื่องบินนะคะ Airbus A380 1 ลำ มีค่าเฉลี่ย 3 มีค่าเฉลี่ยก็คือ lambda เท่ากับ 3 ในเครื่องบิน 1 ลำ Airbus ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีขอบเขตให้มี แลมด้าให้มีการ x เป็นจำนวนของสิ่งที่สนใจตัวนี้จึงมีการแจกแจงแบบปัวซองนะคะ มีการแจกแจงแบบปัวซองสัญลักษณ์ของฟังก์ชันความน่าจะเป็นเขียนยังไงคะครูเขียนตัวทั่วไปให้ก่อนนะ e ยกกำลังลบแลมด้าแลมด้ากำลัง x ส่วน x factorial x เป็น 0 1 ไปเรื่อยๆ ไม่ทราบว่าสิ้นสุดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าของเราข้อนี้คำตอบนะคะ ตัวนี้ที่ครูเขียนให้ดูมันเป็น กรณีทั่วไปนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีของเราคำตอบก็คือ fx ของเราเท่ากับ e ยกกำลังลบแลมด้าเราเป็นเท่าไหร่คะ3 3กำลัง x นะคะส่วน x factorial โดยที่ x ของเรามีค่าเท่ากับ 0 1 นะคะไปเรื่อยๆ 0 1 2 3 ไปเรื่อยๆไม่ทราบว่าสิ้นสุดที่เท่าไหร่ นะคะอันนี้ก็คือฟังก์ชันแจกแจงความน่าจะเป็นของข้อนี้ ข้อ 3 ถามต่อแล้วค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานละเป็นเท่าไหร่ถ้าตัวนี้เป็นปัวซองนะคะปัวซองมันจะมีลักษณะพิเศษว่าค่าเฉลี่ยนะคะมีค่าเท่ากับความแปรปรวน เท่ากับแลมดา นะคะเพราะฉะนั้นหาส่วนเบี่ยงเบนก็คือหารซิกมาซิกมาก็จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ square root sigma square ซึ่งก็เท่ากับ square root แลมดาซึ่งในที่นี้แลมดาคือ 3 เพราะฉะนั้นข้อนี้ซิกมาก็คำตอบก็คือ square root 3นั่นเองนะคะ ข้อที่ 4 บอกว่าให้หาความน่าจะเป็นที่มีผู้ติดเชื้ออย่างน้อย 5 คน อย่างน้อย 5 ก็คืออะไรคะ 5 6 7 ไปเรื่อยๆ สิ้นสุดเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ได้เป็น p ที่ x มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าตารางของปัวซองกับทวินามนั้นจะเปิดตารางฝั่งน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เพราะฉะนั้นมากกว่าหรือเท่ากับ 5 เวลาเราเปิดนะคะ ตัวนี้สมมุตินี่เป็น 5 นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 5 อยากได้ตรงนี้ เราเปิดตารางไม่ได้ ตารางทวินามปัวซองเปิดได้ฝั่งนี้นะคะ เมื่อเปิดได้ฝั่งนี้นะคะ เราไม่สามารถเปิดได้เราจึงต้องใช้วิธีการเอาทั้งหมดตั้งนะคะ ทั้งหมดตั้ง ทั้งหมดเราทราบว่าเป็นความน่าจะเป็นของ sample space ต้องเท่ากับ 1 เสมอนะคะ แล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการนะคะ 1 เนี่ยมันก็จะรวมตั้งแต่ x เป็น 0 1 2 3 4 ด้วย เพราะฉะนั้นส่วนที่ไม่ต้องการก็คือ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ ตัวนี้วิธีการเปิดเราก็หา lambda ก่อนนะคะ lambda เป็น 3 แลมด้าเป็น3อยู่ในหน้า12นะคะ แลมด้าเป็น3อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4 x คือตัวบนตรงนี้นะคะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4ก็จะได้เป็น1ลบ 0.8153 นะคะเท่ากับ 0.1847 นั่นเองนะ นี่คือการใช้ฟังก์ชันความน่าจะเป็นใช้ตารางของปัวซองในการเปิดค่านะคะ ข้อต่อไปบอกว่ามีผู้ติดเชื้อน้อยกว่า10คน น้อยกว่า10คนก็คือ p ที่ x น้อยกว่า10น้อยกว่า10เวลาเจอมันก็คือเจอที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ9นั่นเองนะคะเมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บเปิดตารางได้เลยแลมด้าเท่ากับ3เหมือนเดิมนะคะ9ก็คือตัวนี้นะคะได้ 0.9989 นะคะ ตัวต่อไปมีผู้ติดเชื้อไม่น้อยกว่า8ไม่น้อยกว่า8คืออะไรบ้าง8ได้9ได้10ได้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่น้อยกว่า8ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ8ก็จะเท่ากับ1ตั้งลบด้วยตัวที่ไม่ต้องการไม่ต้องการอะไรคะ ไม่ต้องการต้องการ8 9 10ไปเรื่อยๆไม่ต้องการ7 6 5 4 3 2 1แล้วก็0นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ต้องการคือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ7นะคะทำเรื่อยๆก็จะคล่องก็ไม่ต้องไปวาดรูปแล้วนะคะแบบนี้ เพราะฉะนั้นแลมด้าเป็น3 7อยู่นี่นะคะก็ได้ 0.9881 นะคะ ได้ 0.0119 นั่นเอง มีผู้ติดเชื้อ8 ถึง 10 คน8 ถึง 10 คนตั้งแต่คำว่าตั้งแต่แปลว่าเอาหัวเอาท้ายด้วยก็ต้องเป็น8 9 10นะคะก็เป็น p ที่ x นะคะอยู่ระหว่าง8ถึง10นะคะตัวนี้มีทราบตัวที่ต้องการมากที่สุดคือ10เพราะฉะนั้นเราเอา10ตั้ง x น้อยกว่าเท่ากับ10เมื่อเอา10ตั้งเราก็จะได้ส่วนเกินมานะคะส่วนเกินของเราคืออะไรส่วนเกินก็คือ7 6 5ไปจนถึง0นะคะเพราะฉะนั้นต้องลบส่วนเกินทิ้งส่วนเกินก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ7นั่นเองนะคะ ก็ไปเปิดตารางตัวนี้ที่10นะคะจะอยู่แถวที่2ตัวนี้นะคะ10ได้ค่า 0.9997 ลบที่7นะคะ 0.9881 ข้อ8เขาบอกว่า